สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายจะพามาอ่านบทสัมภาษณ์ของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะ ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ของทางรายการ NHK World Japan นะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาสัมภาษณ์น้องบุ๋มบิ๋มเกี่ยวกับการมาเล่นวอลเลย์บอลที่ลีกญี่ปุ่น แล้วก็สัมภาษณ์ถึงการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นนะคะ ว่าน้องมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรนะต่ายก็ได้เอาบทสัมภาษณ์นะคะ มาแปลงเป็นคำพูดแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ฟังกันนะคะ ซึ่งคนที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามมาเลยค่ะว่าบุ๋มบิ๋มทำไมถึงได้มาเล่นที่ลีกญี่ปุ่นนะคะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็ตอบว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเหมือนความท้าทายใหม่ๆ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆ ที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยสำหรับบุ๋มบิ๋มมากๆหลังจากนั้นค่ะ คนสัมภาษณ์เขาก็ถามมาอีกนะคะว่าก็คือถ้ามองในหลายๆด้านใช่ไหม บุ๋มบิ๋มก็บอกใช่ค่ะ ทั้งเรื่องการเล่นวอลเลย์บอลก็ดี แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตก็ดีด้วยค่ะ คำถามต่อมาเขาก็ถามนะคะว่าการเล่นวอลเลย์บอลที่ต่างชาติเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกของบุ๋มบิ๋มใช่ไหม เคยเล่นที่ไหนมาบ้าง บุ๋มบิ๋มก็บอกว่าเคยเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เคยเล่นที่ตุรกีด้วย เขาก็ถามต่อนะคะว่าแล้วบรรยากาศการฝึกซ้อมการเล่นถ้าเทียบกันเป็นอย่างไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยลองเทียบระหว่างการเล่นที่ญี่ปุ่นการฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่นแล้วก็การเล่นที่ไทยการฝึกซ้อมที่ไทยให้ฟังก่อนนะคะบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเขาก็ตอบว่าญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะจะคล้ายๆกันแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะละเอียดมากจะละเอียดทุกขั้นตอนเลยในขั้นตอนการฝึกซ้อมเนี่ยเขาจะละเอียดมากก็ตรงนี้เนี่ยที่จะมากกว่าไทยสักนิดหนึ่งค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ถามต่อว่าแล้วถ้าเทียบที่ญี่ปุ่นกับทางตุรกีล่ะเป็นอย่างไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยบุ๋มบิ๋มเขาก็ตอบนะคะว่าคนละสไตล์กันเลยญี่ปุ่นกับตุรกีเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันคนที่ตุรกีเนี่ยเขาจะมีรูปร่างสูงใหญ่เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นการบล็อกแล้วก็เน้นการ defense ส่วนมากเนี่ยเขาจะบล็อกใหญ่ๆเลยแต่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบทีมทุกคนต้องช่วยกันทำหน้าที่ทุกคนต้องช่วยกันเล่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นการ defense บอล แล้วคำถามต่อมานะคะเขาก็ถามบุ๋มบิ๋มต่ออีกค่ะว่าที่เคยได้ยินว่าญี่ปุ่นเนี่ยเล่นตามรูปแบบ1 2 3 4เป๊ะๆเลยไม่ค่อยได้เล่นแบบสไตล์เฉพาะตัวเลยบุ๋มบิ๋มมาอยู่ที่นี่เนี่ยได้สัมผัสแล้วมีความคิดความเห็นว่าอย่างไรบ้างบุ๋มบิ๋มเขาก็ตอบมาน่ารักมากเลยนะคะบุ๋มบิ๋มเขาบอกว่าส่วนตัวหนูนะคะหนูมองว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการตีที่หลากหลายมากๆเขารู้ว่าจังหวะนี้ควรจะตีแบบไหน จังหวะนี้ควรจะทำแบบไหนหนูมองว่าทุกประเทศในโลกเนี่ยเขาจะเน้นตีหนักตีแรงตีสูงแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะตีได้ทุกทิศทางเขาตีได้ทุกรูปแบบเลยหนูก็เลยมองว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเดาทางยากมากๆไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแบบไหนไม่รู้ว่าเขาจะตีแบบไหนค่ะนี่บุ๋มบิ๋มเขาก็ตอบมาแบบนี้นะคะคำถามต่อมานะคะคนสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าตอนที่ทีมวิกตอรินะฮิเมจิติดต่อบุ๋มบิ๋มไปเนี่ยเขาได้บอกไหมว่าทำไมเขาถึงอยากได้เราไปร่วมทีมบุ๋มบิ๋มก็ ตอบนะคะว่าตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาบอกมาว่ายังไงแต่หนูคิดว่าเขาอยากได้หัวเสาที่สามารถรุกได้แล้วก็สามารถรับบอลแรกได้ดีด้วยนี่ค่ะประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเขาก็ถามต่ออีกว่า ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมดีไหมพอแข่งเสร็จแล้วปกติเราจะไปไหนกับเพื่อนในทีมบ้างหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะก็ตอบว่าส่วนมากจะนานๆทีค่ะเพราะว่าคนที่นี่เขาจะเคารพความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนมากๆค่ะซึ่งหนูเองเนี่ยปกติก็มีโลกส่วนตัวสูงอยู่ด้วยแล้วนิดนึงบางทีเวลาที่เราจะนัดกันเนี่ยเราต้องนัดล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เลยนะคะอย่างเช่นอาทิตย์หน้าเราไปกินข้าวกันไหมหลังจากซ้อมเสร็จอะไรอย่างเงี้ยคือต้องนัดเผื่อไปเป็นอาทิตย์เลยนะคะแต่ถ้าเป็นทางไทยนะคะพอเราซ้อมเสร็จนะคะทำอะไรเสร็จแล้วเราก็เราไปกินข้าวกันไหมก็จะประมาณนี้เลยเราก็จะได้ไปแต่ถ้านัดกับคนไทยว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปไหมแบบนั้นจะไม่ได้ไปนะคะในจังหวะนี้บุ๋มบิ๋มก็เหมือนกับแซวๆเพื่อนที่ไทยด้วยนะคะแล้วก็เป็นอารมณ์ขำๆหัวเราะกันไปกับพิธีกรนะคะหลังจากนั้นคำถามต่อมาค่ะเขาก็ถามต่ออีกว่าพอบุ๋มบิ๋มมาเล่นที่นี่สื่อของที่นี่เนี่ยเขาชื่นชมเลยนะว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยดูร่าเริงตลอดเวลาเลยอารมณ์ดีตลอดเลยนะบุ๋มบิ๋มเขาก็ตอบมานะคะว่าหนูเองก็งงเหมือนกันค่ะมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่หนูเนี่ยพยายามจะพุ่งไปรับบอลแต่กลับกลายเป็นว่าตัวหนูชนป้ายแต่ปรากฏว่าพอภาพมันออกมาเนี่ยหน้าหนูยังยิ้มอยู่เลยหน้าเรายังยิ้มอยู่เลยหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือหนูไม่ได้ตลกหนูไม่ได้แบบทำเล่นๆนะคือหนูก็จริงจังนะแต่ว่าหน้าเรามันค่อนข้างที่จะยิ้มประมาณนี้นะคะแล้วพิธีกรเขาก็ถามต่ออีกว่าเนี่ยทางสื่อของญี่ปุ่นเขาประทับใจนะพอเขาเห็นว่าบุ๋มบิ๋มร่าเริงเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็ประทับใจบุ๋มบิ๋มก็ตอบมาว่าโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ถามต่ออีกว่าคนในทีมเนี่ยพูดอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องของบุ๋มบิ๋มเนี่ยได้ร่วมเล่นด้วยกันได้ร่วมซ้อมด้วยกันเขาพูดอะไรไหมเขาชื่นชมอะไรไหมบุ๋มบิ๋มก็ตอบว่าคนในทีมเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกตรงๆค่ะแต่ก็จะมีล่ามนะคะที่มาบอกว่าเนี่ยบีบีรู้ไหมว่าคนในทีมเพื่อนในทีมเขา happy นะที่ได้ซ้อมที่ได้เล่นกับบีบีเนี่ยเพราะเขาเห็นว่าบีบีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาเลยเหมือนไม่เครียดมันก็เลยทำให้บรรยากาศในทีมในการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นไปด้วยดี แต่จริงๆแล้วหนูเครียดนะคะไม่ใช่ว่าหนูไม่เครียดนะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้แสดงออกมาทางสีหน้าขนาดนั้นนะคะหนูก็อยากให้ทุกคนมีความสุขหนูก็ดีใจค่ะที่เพื่อนๆที่ได้ร่วมฝึกซ้อมและเล่นกับหนูมีความสุขค่ะนี่ค่ะแล้วหลังจากนั้นพิธีกรก็ถามต่ออีกค่ะว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยลำบากไหมบุ๋มบิ๋มก็ตอบค่ะว่าไม่ลำบากค่ะไปไหนมาไหนก็ ดูไม่ยากแล้วก็ไม่น่ากลัวด้วยที่นี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากๆมันเซฟมากๆค่ะ พิธีกรก็ถามอีกว่ามีคนข้างนอกเนี่ยจำเราได้บ้างไหมบุ๋มบิ๋มก็ตอบว่ามีบ้างค่ะขนาดบางทีหนูใส่หมวกหรือว่าใส่แมสปิดหน้าก็ยังมีคนจำได้อยู่นะคะบอกว่าเนี่ยเป็นนักกีฬาของทีมวิกตอรินะฮิเมจิใช่ไหมประมาณนี้ค่ะ เขาก็ถามต่อนะคะว่าอยู่ที่นี่เหงาไหมมีอารมณ์แบบคิดถึงไทยเหงาไหมบุ๋มบิ๋มก็ตอบว่าเหงาค่ะเวลาอยู่คนเดียวหนูก็เหงานะแต่ยังไงเนี่ยอยู่ที่นี่ก็ใช้ชีวิตสบายค่ะสบายใจด้วยสบายทั้งตัวแล้วก็สบายทั้งใจเวลาเหงาเหงาก็จะดูซีรีส์ดู หยิบ iPad มาดูเรื่อยๆวนๆไปประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเขาก็ถามต่ออีกว่าการเล่นวอลเลย์บอลที่นี่เนี่ยบุ๋มบิ๋มรู้สึกยังไงรู้สึกได้พัฒนาด้านไหนบ้างไหมบุ๋มบิ๋มก็ตอบมาเลยนะคะว่าหนูได้เล่นวอลเลย์บอลที่ญี่ปุ่นเนี่ยหนูรู้สึกว่าฉลาดขึ้นนะคะคือการตีบอลของหนูมันจะไม่ได้ตีแบบบุ่มบามมันจะมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนะคะมันจะมีเหมือนกับว่ามีทักษะมีอะไรที่มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะแล้วก็พิธีกรเขาก็พูดด้วยว่าเนี่ยนะเพื่อนร่วมทีมเขาชมนะว่าเหมือนเวลาบุ๋มบิ๋มจะตีบอลน่ะเหมือนตีไปคิดไปเล่นไปคิดไปประมาณนี้เลยนะบุ๋มบิ๋มเขาก็ตอบว่าก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีการคิดหน่อยค่ะว่าเราจะเล่นแบบไหนเพื่อให้ได้แต้มจะตีจะตบแบบไหนเพื่อให้ได้แต้มมานั่นเองนะคะหลังจากนั้นพิธีกรก็ถามต่ออีกว่าเรามาอยู่ทีมนี้เนี่ยเรามีส่วนช่วยอะไรให้กับทีมบ้างบุ๋มบิ๋มก็ตอบว่าหนูมองว่าหนูเนี่ยเป็นส่วนเติมเต็มค่ะไม่ได้มองว่าเป็นตัวหลักหรือว่าเป็นตัวแบบโอ้โหตัวทำแต้มขนาดนั้นนะคะหนูจะเป็นส่วนเล็กๆที่มาช่วยเติมเต็มให้ทีมของเขาได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นพิธีกรก็ถามต่ออีกว่าการเล่นลีกต่างประเทศเนี่ยจะสามารถเอามาพัฒนาทีมชาติไทยได้อย่างไรช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยบุ๋มบิ๋มก็บอกว่าช่วยได้เยอะเลยค่ะการที่ได้มาเล่นลีกที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำให้เรารู้สไตล์ของญี่ปุ่นว่าเกมรับเขาเหนียวเขาเน้นในเรื่องของการ defense มากๆแล้วเราเนี่ยก็จะได้พัฒนาในเรื่องเกมรับของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นและเราก็จะรู้ด้วยนะคะว่านักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยเขาตีได้หลากหลายรูปแบบมากเราก็จะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาพัฒนาตัวเองเรื่อยๆเช่นกันค่ะนี่ค่ะน้องบุ๋มบิ๋มก็ตอบมาแบบนี้นะคะน้องเนี่ยไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆค่ะหลังจากนั้นคำถามนะคะเขาก็ถามต่ออีกว่า เนี่ยมีน้องๆนะเขาเห็นว่าบุ๋มบิ๋มมาเป็นไอดอลเลยอยากจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนบุ๋มบิ๋มบุ๋มบิ๋มมีอะไรที่อยากจะแนะนำน้องๆบ้างไหมบุ๋มบิ๋มก็ตอบนะคะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยต้องมีความอดทนสูงมากๆแล้วก็ต้องมีวินัยมากๆเลยนะถ้าเปรียบเทียบไปหนูกับคนที่อายุเดียวกันเนี่ยนะเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยจะทำกิจวัตรประจำวันไม่เหมือนกันเลยนะหนูจะทำได้คือกินนอนแล้วก็ซ้อมอยู่ในแคมป์แต่สำหรับเพื่อนๆคนข้างนอกเขาได้เรียนได้ใช้ชีวิตนะคะแต่หนูก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจนะหนูรักสิ่งนี้หนูเลือกทำตามที่ตัวเองชอบหนูรักวอลเลย์บอลจนในที่สุดมาติดทีมชาติหนูก็รู้สึกว่ามันเกินฝันมากๆเลยค่ะ แล้วคนที่เป็นพิธีกรนะคะเขาก็ถามต่ออีกค่ะว่าแล้วต่อไปตั้งเป้าหมายยังไงบุ๋มบิ๋มก็ตอบนะคะว่าหนูอยากไปเล่นทุกทวีปในโลกเลยหนูอยากไปเล่นให้หมดเลยนะคะอยากใช้ชีวิตหลากหลายรูปแบบค่ะแล้วน้องบุ๋มบิ๋มก็ตอบนะว่าแต่ตอนนี้ number one ของหนูก็คือที่ญี่ปุ่นนี่แหละค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกปลอดภัยไม่น่ากลัวเวลาจะไปไหนกลางค่ำกลางคืนก็มีเจ้าหน้าที่มีกล้องวงจรอุ่นใจค่ะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ประทับใจหนูมากจริงๆนี่ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการให้สัมภาษณ์ของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเกี่ยวกับการมาเล่นวอลเลย์บอลที่ลีกญี่ปุ่นแล้วก็การใช้ชีวิตที่นี่นั่นเองนะคะต่ายมองว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยตอบได้ฉลาดแล้วก็ตอบได้น่ารักมากๆเลยค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ